สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมื่อก่อนไปตักน้ำ ต้องไปตักในบ่อนะคะ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ต้องไปตัก ต้องไปตักที่ เครื่องค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะ ตกค่ะฝนตก ในระหว่างทางเดินไปซื้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็ถ่าย วิดีโอไปด้วยค่ะ โอ้เมฆกำลังมืดครึ้มมาเลยค่ะ ฝนกำลังตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะคะเพื่อนๆ เดินกลับบ้านนะคะ ขอโทษนะคะที่ หน้าไม่ <laughs> หน้าจอไม่นิ่ง กำลังเดินค่ะ ไม่มีไม้กันสั่นค่ะ ฟ้ามืดมาเลยค่ะเพื่อนๆ ยังไม่ทันได้ก๋วยเตี๋ยวให้คุณตาเลยค่ะ หมดก่อนค่ะก๋วยเตี๋ยวขายดีมากค่ะมาช้า ต้องไปหาอย่างอื่นให้คุณตาแล้วล่ะค่ะ คงได้ต้มจืดได้ ผัดอะไรแถวนี้ละค่ะ ร้านตามสั่งก็พอมีอยู่นะคะ เดี๋ยวเดินก่อนนะคะ ในที่สุดก็มาได้อาหารร้านดังนะคะ ของโคราชร้านหนึ่งนะคะ ไม่เอ่ยชื่อร้านเขาดีกว่านะคะเนาะ ได้อาหารให้คุณตาแล้วค่ะ ได้ปลาค่ะ ในที่สุดก็ได้แล้วนะคะ กับข้าวของคุณตาค่ะ ได้ ปลาตะเพียนต้มเค็มนะคะ เจ้านี้ กระดูกกรอบไปเลยนะคะ แต่กระดูกอะ ก้างปลานะมาดมาทานเองค่ะ เคี้ยวกรอบแกรบกรอบแกรบแหลกไปหมดเลยค่ะเขาเพราะว่าเขาตุ๋นนานมากค่ะ ทุกอย่างแทบจะละลายในปากเลยนะคะ ส่วนแกงผักใส่ปลาทูนี่ หน้าตาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าอร่อยมากค่ะ ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ <laughs> ผักกับปลาทูค่ะ มาค่ะเพื่อนๆค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะ อร่อยมากค่ะ รับรองได้